สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้องนะครับผม อันนี้พาปันดูรถอาโฟตอนนะครับผม สี่ร้อย แรงม้านะครับ แรงนิ่มนะครับผม นะครับ แต่ถ้าวิ่งไม่เกิน แปดสิบ เก้าสิบ ก็ไม่กินน้ำมันเท่าไหร่นะครับ ถ้าวิ่งเกินก็อย่างว่าเนาะ รถมันใหญ่เครื่องมันแรงนะครับผม เครื่องมันใหญ่นะครับ มันก็ต้องกินธรรมดา ดูนะครับเห็นไหม ถุงลมนะครับผม มันจะมีสี่ลูกนะครับ อันนี้ถุงลมสี่ลูกนะครับ ข้างหลังสองข้างหน้าสองนะครับผม นิ่มแน่นอนครับผม โดดขึ้นลูกระนาดลูกอะไรรถมันจะไม่ไม่กระแทกนะครับผม ยอมรับว่านิ่มครับ นิ่มแรงครับ นะครับผม แล้วที่ผมบรรทุกก็คือ อ่าคอยนะครับผมบรรทุกสามลูกนะครับ สามลูกก็สามสิบสองตันพอดีครับผมนะครับ เนี่ยดูสังเกตดูยางนะครับเห็นไหม นะครับผมไอ้ที่ผมบอกว่า อย่าตัดหน้ารถใหญ่อย่าตัดหน้ารถใหญ่ก็คือบางทีนะครับผมถ้าเราเบรกแรงๆนะครับ เห็นไหม โซ่มันจะหลุดนะครับพอหลุดคอยมันจะไหลนะครับผม มันจะไปชนหัวรถนะครับเห็นไหม ผมถึงพยายามเอา อันไหนที่มันไม่ได้ใช้ผมจะเรียงไว้ข้างหน้านะครับผมถ้าเกิดมันหลุดมันจะได้ประคอง ไม่ให้มันไปถึงหัวรถนะครับผมนะครับนี่แหละสาเหตุที่ ไม่อยากให้รถเล็กตัดหน้ารถใหญ่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถวิ่งคอยหรือรถตู้คอนเทนเนอร์นะครับผม น้ำหนักมันอยู่หลังนะครับน้ำหนักมันอยู่หลังแล้วก็ เวลาเราเบรกแรงๆนะครับผม ล้อหลังมันจะออกข้างหน้านะครับผมมันจะดันหัวนะครับดันหัวทำให้มันกวาดกวาดถนนนะครับผม พูดง่ายๆก็คือจระเข้ฟาดหางนะครับผมนะครับไอคนที่เขาไม่รู้เรื่องด้วยที่จอดอยู่ข้างๆมันจะโดนเข้าไปด้วยนะครับผมถึงถึงบอกว่าพยายามอย่าตัดหน้ารถใหญ่นะครับผมสาเหตุที่บอกที่ทำทำคลิปบอกนะครับ นะครับผม อันนี้สามสิบสองตันครับคิดดูนะครับว่าน้ำหนักมันจะขนาดไหนนะครับ ธรรมดาถ้าเราวิ่งสามสิบสองตันน้ำหนักมันจะกระจายนะครับเห็นไหมนะครับ มันจะกระจายเหมือนเราวิ่งน้ำตาลวิ่งแป้งอะไรเนี่ยมันจะกระจายแต่นี่มันอยู่ข้างหลังนะครับ ข้างหน้าก็ไม่อยากใส่เวลาโซ่หลุดแล้วมันอันตรายนะครับผมส่วนมากเขาจะใส่ข้างหลังกันนะครับผมนะครับ อันนี้เอา เจ็ดความรู้มาบอกกันนะครับผมนะครับผมสำหรับรถเล็กเนาะ นะครับ สวัสดีครับผมเดี๋ยววันหลังผมจะ รีวิวภายในหัวเก๋งให้ดูนะครับผมสวัสดีครับ